คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณเฟียส มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณป้าของคุณเฟียสที่มีคนประสงค์ร้ายจนทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมาครับ คุณเฟียสมาพร้อมกับเรื่องบ้านแตกเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องแรกกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับสวัสดีครับคุณเฟียส
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเหมือนนั่งอยู่ในห้องจัดรายการเลย
น่าจะนั่งอยู่ข้างๆพี่แจ๊คค่ะตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดให้ร้อนนะ นี่โทรมาจากแถวไหนเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นค่ะพี่แจ๊คพี่โทรมาจากเชียงใหม่ค่ะพี่แจ๊ค
จังหวัดเชียงใหม่อากาศโดยรวมณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปังมากค่ะพี่แจ๊ค
ร้อน
ปังปีหน้ามาก
<laughs> ใช้คำว่าร้อนปังปีนาศเลยเหรอ
มันฝุ่นด้วยค่ะพี่แจ๊คแล้วก็สภาพอากาศฝุ่นค่อนข้างจะเยอะถ้าวันนี้เป็นมีการจิบน้ำกระแอมก็ยังไงก็รบกวนก่อนเลยนะคะ
โอ้โห ได้เลยเตรียมข้างๆตัวได้เลยนะครับ
ติดตัวกอดเป็นขวดเหล้าขาวเลยค่ะ
เยี่ยมเลยนี่ดูท่าทางนี่ลำยองมาเลย <laughs> เดี๋ยวนะคุณเฟียสกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังเลยค่ะพี่แจ๊คครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะแต่เป็นสาวกพี่แจ๊คเลยนะคะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักส่วนมาก
ทั้งฟังสดแล้วก็ย้อนหลังเรียกว่าเสพติดค่ะพี่แจ๊ค
สุดยอดแล้วระหว่างตัวของคุณเฟียสกับรายการนี้ใครจอดับก่อนกันครับ
ก็ต้องเป็นรายการที่ไปต่อค่ะส่วนเฟียสก็ดับไปก่อนเพราะว่ากินยาด้วยค่ะพี่แจ๊คก่อนนอน
อ๋อโอเคดูเป็นคนที่ พูดจาสบายๆแสดงว่าไม่มีความตื่นเต้น ชิวๆเลยนะ
ตื่นเต้นมากพี่แจ๊คจะกระแลเปียกมา2 วันแล้วเมื่อวานเกิดเหตุขัดข้อง
เออ
ดูวันผิดค่ะก็รอมา1 วันวันนี้เป็นวันที่สองแต่จักระแลก็เปียกเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ เพราะความตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคโอเคมาคุณเฟียสเราวางเรื่องของความตลกเอาไว้ก่อนเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
จากข้อมูลเบื้องต้นที่คุณเฟียสให้มามันใช้ชื่อเรื่องแรงมากเลยนะบ้านแตกเลยเหรอ
จริงๆ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นทีมงานตั้งชื่อให้
อ่าอ่า
ในมุมมองของเฟียสอะค่ะถ้าถามว่าบ้านแตกอะบ้านแตกจริงๆค่ะ
อืม โอ้โห
แล้วก็ในจุดที่เฟียสอยากถ่ายทอดก็คือเป็นความรักของคุณยายที่เขามีให้กับเฟียสแล้วก็ตัวของคุณป้าซึ่งเป็นลูกสาวของเขา แต่ก็เป็นเรื่องนี้ค่ะพี่แจ๊คแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้เฟียสเปิดความคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เรามองไม่เห็น
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่เราแบบบางครั้งมันก็อธิบายเป็นในทางที่มีเหตุผลแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้จริงๆอะค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นคุณเฟียสเวลาเล่าค่อยๆเล่าไม่ต้องรีบนะ
ได้ค่ะพี่แจ๊ค
โอเคมาอยากฟังเรื่องนี้ครับบ้านแตกที่ว่านี้มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นตอนที่เฟียสยังเด็กค่ะช่วงอายุเนี่ยเฟียสจำไม่ค่อยได้แต่เวลาเนี่ยน่าจะผ่านมาประมาณ20-30 ปีแล้วค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตอนที่เฟียสยังเด็กนะคะเฟียสต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ส่วนบ้านของคุณตาคุณยายเนี่ยจะอยู่ในจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือซึ่งเฟียสขออนุญาตไม่ระบุจังหวัด
ครับ
เพราะว่ามีตัวละครหลายๆตัวแล้วก็ในหน้าที่ต่างๆมันค่อนข้างที่กลัวว่าจะกระทบกับท่านอื่นๆค่ะ
ครับ
จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือเนี่ยก็จะมีภาษาท้องถิ่นถ้าเฟียสเผลอพูดภาษาท้องถิ่นไปก็ฟังเป็นอรรถรสไปแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
เฟียสอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วทุกการปิดภาคเรียนฤดูร้อนค่ะซัมเมอร์เฟียสต้องลงไปอยู่กับคุณตาคุณยายที่จังหวัดนี้ค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณตาคุณยายเนี่ยเฟียสต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณยายเฟียสอาจจะมีลูกหลายคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีคุณป้าของเฟียสแล้วก็คุณแม่ของเฟียส
อืม
การที่คุณป้าเป็นพี่สาวของคุณแม่เป็นลูกของคุณยายก็จะทำให้เราได้มีการพบปะกันค่ะ
ครับ
รวมถึงเฟียสก็จะเป็นเพื่อนที่คอยเล่นกับพี่สาวของเฟียสเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็สนิทกันค่ะเพราะว่าอายุห่างกันแค่ปีเดียว
ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของคุณยายเฟียสเนี่ยเขาก็จะมีน้องสาว น้องสาวของคุณยายเนี่ยชื่อว่าคุณยายนุ่นค่ะ
ครับ
คุณยายนุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาชีพไหมอะคะพี่แจ๊ค
อืม
มันคือการ เป็นถ้าเฟียสเรียกในความเข้าใจของเฟียสที่คุณยายให้เรียกมาตั้งแต่เด็กอะค่ะก็จะเรียกว่าผีมด
อืมอืม
ผีมดคือคนทรงเจ้า
อ่า
คือคนที่สามารถรักษาโรคบางโรคได้อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าตอนเด็กๆเฟียสปวดฟันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เขาก็จะมีสมุนไพรมีอ่าง หรือหม้อดินสักอย่างหนึ่งให้เราลมไอน้ำเพื่อที่จะรักษามันก็จะมีรูปแบบการรักษาที่
อืม
เป็นในทางที่ไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ก็ในส่วนของตรงเนี้ยก็จะมีคุณยายนุ่นเนี่ยแหละค่ะที่คอยทรงเจ้าเข้าทรงบอกเล่าเรื่องราวของแต่ละคนที่เขามีความเดือดเนื้อร้อนใจ
ครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นอาชีพไหมแต่ก็มีการ ทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของบุคคลนะคะ ครอบครัวของคุณป้าเฟียสค่ะก็จะมีคุณลุงซึ่งเป็นพ่อของพี่สาวลูกพี่ลูกน้องของเฟียสชื่อว่าเสือโมะ
ครับ อืม
เฟียสขอเรียกว่าเสือโมะเพราะว่าคุณลุงเนี่ยเป็นนักการเมืองของจังหวัดนั้นค่ะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของ การมีอำนาจ
อืม
ในเรื่องของนักเลงต่างๆค่ะค่อนข้างที่จะดุใช้คำพูดนั้นดีกว่า
อืม เหมือนประมาณเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอยู่ใน แถวนั้น
ใช่ค่ะก็เลยเรียกกันว่าเสือโมะทุกคนจะเรียกกันว่าเสือโมะค่ะ
อืมอืม อืม ครับ
คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยก็แต่งงานกันซึ่งคุณลุงเขาก็จะมีความเป็นเสือมีความเจ้าชู้มีความหลายๆอย่างอยู่ในนั้นน่ะนะคะ
ครับ
จนมาแต่งงานกับคุณป้าอยู่กับคุณป้าแล้วก็มีพี่สาวเฟียส
ครับ
พอตอนมีพี่สาวเฟียสเนี่ยธุรกิจของที่บ้านของคุณป้าเนี่ยก็จะเป็นโรงเลื่อยไม้ไม้สัก
อืม
แบบนี้ค่ะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโรงไม้
อืม ครับ
ทุกอย่างราบรื่นดีมากๆเลยค่ะจนปีหนึ่งคุณป้าของเฟียสตัดสินใจที่จะลงเล่นการเมืองค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตามรอยของคุณลุงซึ่งคุณป้าเฟียสก็เป็นตัวเต็งอย่างที่คาดการณ์กันไว้เพราะว่ามีพื้นฐานของคุณลุงที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่แล้ว
อืม
รวมถึงในเรื่องของกิจการธุรกิจต่างๆที่ค่อนข้างจะดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ปีนั้นคุณป้าก็ทำการหาเสียงทุกอย่างปกติค่ะ
อืม
ใกล้ถึงวันเลือกตั้งเต็มทีก็มีเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยจะดีเกิดขึ้นค่ะอยู่ๆคุณป้าก็ล้มป่วย
ครับ
คุณป้าล้มป่วยคุณป้าก็ไปหาคุณหมอทางวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม
หาสาเหตุไม่ได้ค่ะพี่แจ๊คไปหาเที่ยวไปเที่ยวมาออดๆแอดๆไม่มีแรง
อา
ร่างกายก็เริ่มซูบผอมลงไปเรื่อยๆจนคุณยายเนี่ยก็เลยได้ไปปรึกษาคุณยายนุ่น
อา ครับ
คุณยายไปขอให้คุณยายนุ่นดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม
อืม
คุณป้าเป็นแบบนี้
ครับ
ยายนุ่นลงทรงค่ะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดกับคุณยายมาว่าคุณป้าโดนของนะ
อืม
ของอยู่ใต้เสาบ้านต้องอธิบายแบบนี้ก่อนค่ะพี่แจ๊คจังหวัดนั้นน่ะเป็นจังหวัดที่เขาจะเอาเสาต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ประมาณ2-3 คนโอบมาเป็นเสาให้กับบ้านค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะพี่แจ๊ค
อา ครับ
แล้วด้านล่างอ่ะมันก็จะเป็นบ้านยกสูงเป็นชั้นบนมีใต้ถุนค่ะ
ครับ
ใต้ถุนด้านล่างก็คือปูพื้นปูนปกติซึ่งทุกคนก็มีคำถามว่ายายนุ่นก็บอกว่า ของเนี่ยถูกฝังไว้ใต้เสา
อืม
ที่เท่าไหร่เฟียสจำไม่ได้จริงๆค่ะพี่แจ๊คแต่อยู่ริมฝั่งขวาภาพในความทรงจำของเฟียสจำได้แบบนี้
ครับ
ให้ไปเอาของตรงนั้นออกขุดลงไปใต้พื้นดินตรงนั้นแต่จริงๆแล้วพื้นดินตรงนั้นนะเหตุการณ์ตรงนั้นมันมีปูนด้วยค่ะพี่แจ๊คเขาเทปูนด้วยเขามีดินด้วยแต่ว่ามันก็จะมีช่องว่างระหว่างปูนกับดินค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
คุณยายได้ทราบแบบนั้นเนี่ยเขาก็ยายนุ่นก็บอกคุณยายว่าให้เตรียมอะไรไปบ้างก็จะเตรียมสตวงเป็นของข้าวของหวานรูปปั้นธงตุงต่างๆไปทำตามพิธีค่ะเตรียมไปทุกๆอย่างไปถึงที่บ้านของคุณป้าก็เริ่มทำการขุดให้ลูกน้องคุณป้าเนี่ยแหละค่ะเป็นคนขุด
อืม ครับ ครับ
ขุดลงไปแล้วก็เจอจริงๆค่ะพี่แจ๊คเป็นห่อผ้าห่อหนึ่ง
อา เออ
ซึ่งตอนนั้นน่ะเด็กๆหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็จะโดนกั้นออกทุกคนก็จะโดนกั้นออกแล้วก็บอกว่าพอเจอห่อผ้าแล้วเหล่าคนงานก็เขาไม่กล้าค่ะพี่แจ๊คทุกคนด้วยความที่พอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ครับ
ที่ข้อมูลที่ชาวบ้านเขาบอกต่อๆกันมามันก็เป็น feeling ว่ามันเป็นของไม่ดีถูกฝังไว้ในใต้บ้านของป้าเฟียสเพราะฉะนั้นคนงานก็จะไม่กล้าที่จะไปช่วยหยิบจับเอาออกมา
อืม อืม ครับ
จนต้องเป็นคุณยายของเฟียสค่ะที่เป็นคน เอามือไปจับมาเอง
อืม
แล้วก็เอามาทำพิธีตามที่ยายนุ่นได้แจ้งค่ะ
ครับ
หลังจากที่ทำพิธีทุกๆอย่างก็เหมือนทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะคะพี่แจ๊คเขามีการทำพิธีตอนนั้นอะเฟียสไม่ได้เห็นในจุดของพิธีที่เขาทำแต่ก็คือ
อืม
เอาไปวัดเอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจตรงนั้นเพราะว่าทุกคนกันเอาเด็กๆออก
ครับ
แถวนั้นเอาออกหมดเลยค่ะ
อืม
พอทำเสร็จแล้วทุกอย่างเหมือนจะดีขึ้นค่ะคุณป้าก็เหมือนอาการจะดีขึ้น เหมือนจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วอยู่ๆจากนั้นอีกไม่กี่วันเองค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เฟียสก็อยู่ที่บ้านกับคุณยาย
ครับ
ตอนนั้นเฟียสจำได้ว่ามันเกิดขึ้นในความฝันของเฟียสค่ะบ้านของเฟียสบ้านในจังหวัดนั้นอาจจะมีลักษณะคล้ายกันก็คือจะเป็นบ้านมีใต้ถุนค่ะยกขึ้นมามีบันไดมีชานแล้วก็มีทางขึ้น
ครับ
บ้านด้านบน
อืม
วันนั้นเฟียสนอนค่ะพี่แจ๊คแล้วเฟียสฝัน ในฝันเฟียสยังจำได้ดีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แล้วภาพนั้นก็ไม่เคยออกจาก ความทรงจำเฟียสไปเลย
ครับ
มันน่ากลัวมากๆเฟียสกำลังเดินขึ้นบ้านค่ะกำลังจะเดินขึ้นบ้านไปชั้นบน
อา
ในตอนที่เดินเนี่ยเฟียสก็เดินขึ้นบ้านปกติแล้วอยู่ๆก็มีมือมือหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มาจับแล้วก็บีบตรงข้อเท้าเฟียสไว้แรงมาก
อืม
จนทำให้เฟียสหันไปเจอกับสิ่งที่ เฟียสมั่นใจว่าสิ่งนั้นไม่ใช่การ์ตูนที่เราเห็นกันหรือว่า ไม่ใช่ภาพปกติที่เราดูในทีวีกันนะคะ
ครับ
เป็นร่างของ เฟียสคิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะผมเขายาวมาก
อืม
ลักษณะตัวของเขาจะเป็นสีดำผมยาวยาวมากๆเป็นสีดำสภาพมือทุกอย่างก็เปื้อนมอมแมมค่ะพี่แจ๊คแล้วก็บีบขาเฟียสไว้เล็บมือยาวมากๆด้วยความที่เฟียสตกใจหันไปเห็นก็เรียกตะโกนเรียกคุณยายไม่ยายไม่ยายไม่ยายช่วยน้องจิมไอ้อย่างยุบขาน้องกระบองหูไม่ยาย
อืม ครับ เออ เออเออ
ด้วยความที่เรากลัวกลัวมากเป็นเด็กนะคะ
ครับ ครับ
ตะโกนเรียกยายก็วิ่งออกมาตรงประตูค่ะคุณยายวิ่งออกมาคุณยายก็ตกใจแล้วคุณยายก็ถามว่า ยายหยังไม่ยายหยังตรงนี้ไม่ยายหยังตรงนี้ไม่ยายหยังหลาน
อืม
คุณยายก็คือสื่อสารกับสิ่งนั้นว่าทำอะไร
อืม อืม
ทำอะไรกับหลานฉัน
ครับ
ปล่อยบาเดียวนี่จะเอาอะไรหยัง ร่างนั้นนะคะเขาก็สื่อสารกลับมาค่ะพี่แจ๊คว่า
อืม
กูจะกินมัน
อืม เราได้ยินเหรอ
กูจะกินตับมัน นั่นคือสิ่งที่เขาสื่อสารกันในฝันนั้นค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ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 
เป็นประโยคที่
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่ากินเราคืออะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
กินตับเราคืออะไร
ครับ
แล้วคุณยายก็บอกว่า บ่ได้ ห้าม กินบ่ได้
เออ
ถ้าอยากกินมากินตับกู
เออ เออ
เขาบอกว่าให้มากินตับเขาแทน
ครับ
ซึ่ง ความฝันนั้นหลังจากที่คุณยายพูดประโยคนั้นเสร็จกับร่างนั้นนะคะ
อืม อืม
เฟยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มันเป็นความฝันที่ทำให้เรากอดคุณยายเพราะตอนนั้นเฟยนอนกับคุณยายค่ะเป็นเด็กที่นอนกับคุณตาคุณยาย
ครับ
มันน่ากลัวมากจนทำให้เราลืมมันไม่ได้จริงๆแล้วเราก็กลัวมากเราก็ถามว่าคุณยายแบบนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อา อา
มันคืออะไรก็คุณยายก็ปลอบ ทำให้เรื่องคืนนั้นผ่านไปค่ะแต่เอาจริงๆก็ไม่สามารถลืมได้อย่างที่เล่าให้พี่แจ็คฟังค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคุณยายก็กับเฟียสก็ใช้ชีวิตกันปกติค่ะ
อืม
แล้วก็คุณยายก็บ่นมาเนืองๆว่าปวดท้อง
อืม
มีอาการปวดท้องวันนี้ปวดไม่ค่อยดีเลยเขาก็จะมียาสมุนไพรเป็นยาลูกกลอนต่างๆที่คนสมัยก่อนเขากินกันนะคะ
ครับ
เขาก็กินเขาก็บอกว่าเขาหายแล้วนะดีขึ้นแล้วซึ่งคนสมัยก่อนเขาจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าการไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
มันรักษาไม่ได้เขาก็จะมีความเชื่อในสมุนไพรมากกว่าการรักษาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์คุณยายเริ่มตัวเหลืองค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ตัวเหลืองแล้วมีอาการปวดท้อง
ครับ
ปวดหนักมากๆจนไม่ไหวแล้วจนคุณแม่เฟสก็บอกว่าไม่ได้แล้วแบบนี้ปล่อยให้กินยาสมุนไพรกันเองที่บ้านไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เลยต้องพาคุณยายไปหาหมอค่ะแจ้งแบบนี้ค่ะพี่แจ๊คว่าคุณยายเฟสเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ
แต่สิ่งที่ไปหาคุณหมอแล้วตรวจเจอก็คือโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายค่ะ
เออ
คุณหมอแจ้งว่าอาการเนี่ยค่อนข้างเป็นระยะที่มันลามแล้วมันเสียไปแล้ว
ครับ อืม
ตอนนั้น ก็พาคุณยายเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลจนสุดท้ายคุณยายก็ต้องอยู่โรงพยาบาลยาวเลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะ
อืมอืม อืมครับ
จนคุณยายก็เสียไป
อา
จัดการงานทุกอย่างเสร็จหมดแล้วค่ะ ก็คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะโอเคมันน่าจะจบหมดแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไปเกิดขึ้นต่อกับคุณป้าค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คุณป้าของเฟียสหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนนะคะพี่แจ๊ค
อา
คุณป้าตรวจพบมะเร็งตับที่เดียวกันค่ะ
เฮ้ย เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งเป็นระยะที่ร้ายแรงแล้วเช่นกัน
ครับ
ลักษณะอาการของคุณป้าจะแตกต่างกับคุณยายอย่างเดียวก็คือสภาพร่างกายที่จะผอมซูบกว่าแต่คุณยายเนี่ยก็คือจะยัง
อืม
ดูมีเนื้อมีหนังเป็นคนอ้วนนะคะ
อืม
คุณป้าผอมซูบมากและตัวเหลืองเหมือนคุณยายแล้วก็เป็นการรักษาที่ไม่ทันเช่นกันค่ะ
ครับ
สุดท้ายคุณป้าเสียไป หลังจากที่คุณป้าเสียไปไม่นานก็มีคุณลุงกับพี่สาวเฟียสนะที่ยังต้องเจอกันยังต้องคอยไปมาหาสู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ช่วงที่ไปมาหาสู่กันเราก็เป็นเด็กค่ะพี่แจ๊คแล้วเราก็มองเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เอ๊ะทำไมพี่เลี้ยงของพี่สาวเฟียสคนนี้ได้ใส่เสื้อผ้าคุณป้านะ
อาอา
ทำไมเขาถึงได้ไปงานแทนคุณป้าทำไมถึงได้ไปกับพี่สาวเฟียสและได้ใส่สร้อยต่างๆที่เป็น
อืม
เครื่องประดับของคุณป้า
ครับ
เราก็ด้วยความสงสัยแต่ด้วยพี่เลี้ยงของพี่สาวคนนี้ค่ะเฟียสก็ได้เจอกันตลอดอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเขาคงจะดูแลพี่สาวเราดีคุณลุงก็เลยคงจะให้ของเขาเขาก็คงที่จะมีการตอบแทนกันก็เป็นในมุมมองของเด็กๆค่ะ
อา ครับ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะพี่แจ๊คเฟียสก็ต้องกลับมาเรียนที่เชียงใหม่ กลับมาเรียนห่างไปสักพักหนึ่งเราก็ได้ข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับบ้านพี่สาวค่ะ
ครับ
คุณลุงเฟียสจากปกติก็คือเขาสามารถที่จะดูแลบ้านดูแลทุกๆอย่างในตัวเองได้นะคะ
อืม
แต่ไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ติดการพนันจนถึงขั้นต้องขายบ้านหลังนั้น
อืม
ขายทรัพย์สินทุกๆอย่างของบ้าน
ครับ
และมากกว่านั้นค่ะพี่แจ๊คคุณลุงเฟียสคว้าปืนขึ้นมายิงพี่สาวเฟียส
เฮ้ย เออ
แต่ เหตุการณ์นี้มีญาติอีกคนนึงค่ะเป็นคุณลุงอีกคนนึง
ครับ
ช่วยเอาพี่สาวเฟียสออกไปจากสถานการณ์ที่ลงเรื่อยตรงนั้น
ครับ
ก็พากันออกไปเพราะว่าพี่สาวเฟียสไม่ยอมเซ็นมอบอำนาจในผืนดินแปลงสุดท้ายที่เขาต้องการจะขาย
อืม
ค่ะก็เกิดเป็นเรื่องนี้กันเกิดขึ้น
ครับ
แล้ว จนสุดท้ายพี่สาวเฟียสก็คือคิดว่าไม่เอาอะไรละถ้าพ่อจะเอาก็ให้จนหมดเนื้อหมดตัวในทุกๆอย่าง
ครับ อืม
จากคนที่เฟียสเรียกว่าเป็น top ของจังหวัดนั้นเลยค่ะ
ครับ
เป็นเหมือนชีวิตนางฟ้าเป็นลูกคุณหนูก็กลับกลายเป็นต้องไปอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งที่เขามีความเอ็นดูในตัวพี่สาวเฟียส
ครับ
ค่ะส่วนคุณลุงก็ต้องไปอยู่กับญาติ ของคุณลุง
อืม
ซึ่งก็มีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่า ลำบากค่ะตกอับจะใช้คำนั้น
อืม อืม ครับ
เพราะว่าจากที่เขาเคยมีทุกๆอย่างกลายเป็นเขาต้องนอนกับพื้นตั่งธรรมดาค่ะพี่แจ๊ค
อาๆ
แล้วก็เป็นคนแก่ที่ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยโรคหลายๆอย่างที่รุมเร้าด้วย
ครับ
ค่ะ จนสุดท้ายญาติหลายๆคนรวมถึงคุณแม่ของเฟียสก็มีความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นขนาดนี้
เออ เออ
กลับไปที่คุณยายนุ่นค่ะ
ครับ
ถึงเรื่องมันจะผ่านมาแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคนก็อาจจะไม่ได้สนใจคิดว่ามันเป็นโรคทางร่างกายปกติ ก็เกิดความสงสัยว่ามันเป็นขนาดนี้ได้ยังไงมันทำไมมันถึงพังทลายกันขนาดนี้
ครับ
คุณยายนุ่นก็ลงทรงแล้วก็ได้ เล่าสู่ให้ทุกคนฟังค่ะ
อ่า
ญาติๆก็ได้ฟังกันวันนั้นว่า มีตัวของคนที่ เขาอยู่กับ คุณป้าคุณลุงแล้วก็พี่มดเนี่ยด้วยความไว้ใจพี่สาวเฟียสขอโทษค่ะ
อ่าอ่า
หลุดชื่อไปแล้ว
ครับครับไม่เป็นไร
ด้วยความไว้ใจค่ะ ก็อยู่ดูแลแล้วเขาก็ เป็นคนที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมในการเอาของมาไว้ในบ้าน
อืม
และหลังจากที่คุณยายเอาของออกไปแล้วเนี่ย ตัวพี่เลี้ยงคนนั้นเขาก็ยังสามารถที่จะเอาของต่างๆใส่ไว้ให้คุณป้ากินใส่ไว้ให้คนในครอบครัวกิน
อืม อ่า
ยังได้อยู่ด้วยความที่เฟสก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาใช้ทำคืออะไรนะคะ
อ่าอ่า
แต่มันคือในลักษณะของคุณลุงเนี่ยก็จะโดนของไปในทิศทางทำให้รักทำให้หลงทำให้เอ็นดู
ครับ
ของพี่สาวเฟียสนี่ก็คืออยู่แบบเด็กเลยค่ะเด็กที่รักเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเหมือนเป็นคุณแม่อีกคนนึงไปเลย
อ่า อ่าอ่า
ส่วนคุณป้าเฟียสก็ต้องเสียไปแบบนั้น
ครับ
แล้วก็มารู้อีกทีทีหลังว่าตัวพี่เลี้ยงคนนี้ค่ะเขาเป็นเครือญาติกันกับ ผู้สมัครใช่ค่ะผู้สมัครคู่แข่งอีกฝั่งหนึ่งที่กำลังลงเลือกตั้งในปีนั้นด้วย
คู่แข่ง อื ม อืม โอ้โหครับ
ใช่ค่ะจนสุดท้ายปีนั้นคู่แข่งคนนั้นก็เป็นผู้ที่ชนะไปค่ะ
โอ้โห
จนถึงตอนนี้เฟียสไม่แน่ใจว่าพี่เลี้ยงของพี่สาวเฟียสคนนี้
อ๋อ
เขาเป็นยังไงไปบ้างแล้วนะคะก็คือ
ครับ
เราก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้ติดต่อตั้งแต่เสือโมะเสียไปตั้งแต่
อืม
พี่สาวเฟียสต้องไปอยู่กับอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็ตอนนี้แต่งงานไปอยู่ที่เยอรมันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เฟียสก็ไม่ค่อยได้กลับไปที่จังหวัดนั้นสักเท่าไหร่ก็
อืม
ไม่ได้ทราบว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
สิ้นสุดกันตรงที่ทราบว่าเขาได้ขึ้นเป็นได้ตำแหน่งในจังหวัดนั้นในปีนั้นค่ะ
โอ้โห เออเรื่องเนี้ยที่เราฟังคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคือ ผมเข้าใจอะไรอย่างหนึ่งว่า ไอ้เคสลักษณะแบบเนี้ยนอกจากเขาจะมีการทำของใส่บางคนนี่เขาซัดกันซึ่งหน้าก็มีนะเพราะว่าการแข่งขันมันสูงมาก ถูกไหมฮะแต่ละคนอยากจะเป็นที่หนึ่งในพื้นที่อยากจะเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
แต่บางอันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อหน้าได้บางเคสก็เลยต้องใช้วิธีการลักษณะแบบนี้ คือทำของใส่ซะเลยแล้วใช้เหมือนลักษณะโทษนะครับผมเรียกถูกหรือเปล่าหนอนบ่อนไส้คนในอ่ะ
ค่ะ
เอาคนในเนี่ยคอยเติมของคอยทำของให้กินอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่คนในบ้านเจอสมาชิกในบ้านเจอมันอาจจะเป็นอย่างที่คุณเฟียสบอกแหละครับว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของ เสน่ห์โดนทำเสน่ห์คุณไสย หรือ
ค่ะ
อาจจะมียาสั่งเข้ามาผสมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมผู้ฟังครับมันเป็นเรื่องเล่าที่คุณเฟียสเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันมันไม่มีหลักฐานยืนยันมันมีหลักฐานอย่างเดียวคือ มันมาเจอของจริงๆของที่เป็นห่อผ้าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้คุณเฟียสรู้หรือยังว่ามีอะไรอยู่ในห่อผ้า
เฟซไม่แน่ใจจริงๆค่ะพี่แจ๊คเพราะอย่างที่เล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่เขาก็จะกันตัวเด็กๆเล็กๆออกไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็มีความเชื่อว่าของพวกเนี้ยมันจะวิ่งเข้าหาคนที่จิตอ่อนหรือว่าคนที่ไม่ได้มีความแข็งแรงแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม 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 เพราะฉะนั้นของมันต้องเป็นของต่ำของไม่ดีแน่ๆอยู่แล้วล่ะถูกไหม
ต้องเป็นแบบนั้นค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าขนาดผู้ชายอกสามศอกที่เป็นลูกน้องของคุณป้าเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งเลยและในจังหวัดเนี้ยค่ะก็เขาก็จะมีเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะ
เออ เออ เออ
เข้าใจได้ในทางวิทยาศาสตร์หรือด้วยเหตุด้วยผลแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะพูดถึงกันเยอะค่ะรวมถึงยายนุ่นด้วยนั่นคือสิ่งที่เฟซก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ทำไมเขาถึงบอกถูก
อืม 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 อืมคือแน่นอนว่ามันมีการชี้พิกัดว่าเฮ้ยตรงเสาต้นนี้นะลองไปขุดดูมันจะเจอของบางสิ่งบางอย่างและผลสุดท้ายก็เจอจริงๆแน่นอนว่าคนที่จะเอาเข้ามาฝังได้อ่ะมันไม่ใช่คนนอกหรอก มันต้องเป็นคนใน
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ถูกไหมมันต้องเป็นคนในบ้านนี่แหละที่สามารถจะขุดหลุมลึกขนาดนั้นแล้วก็ฝังตรงโคนเสาได้แล้วกลายเป็นว่ามันก็เป็นคนในจริงๆซึ่งเป็นพี่เลี้ยง และก็เป็นญาติกับทางคู่แข่ง
ใช่ค่ะ
ของคุณป้า
ใช่ค่ะ
นะอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างเอาไว้ว่าทั้งหมดเลยอ่ะมันเป็นเรื่องเล่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณเฟียสมันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าใครเป็นคนทำแต่ทั้งหมดแล้วนะถ้าใครที่เป็นคนลงมือทำเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำเกี่ยวกับการทำร้ายคนแบบเนี้ยผลสุดท้ายคนคนนั้นจะหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงเอยแบบไหนไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันเนี้ยชีวิตของคนที่ทำเขาเป็นยังไงบ้างแต่ทุกเรื่องคุณเฟียสคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเชื่อเถอะครับมันจบไม่สวย
เฟซก็หวังว่าอย่างนั้นค่ะ
อืม
ตอนนี้พี่สาวก็มีครอบครัวที่น่ารัก
อืม
ก็
อืม
ถือว่าทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วค่ะ
อืมนะครับก็ มันอาจจะเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราแต่ทั้งหมดเลยอ่ะถ้าเรายึดถือเอาไว้คือสิ่งที่เราพอจะกระทำได้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมไม่ต้องไปอาฆาตแค้นไม่ต้องไปคิดจะไปทำกลับคืน ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราคิดจะทำกลับคืนเขาอ่ะเราก็จะไม่ต่างอะไรกับตัวเขา
ใช่ค่ะ
นะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของวงล้อแห่งเวรกรรมครับคุณเฟียสฟังแล้วแบบโหเฮ้ยบ้านแตกจริงว่ะ
มันอาจจะไม่ได้มีผีโบ๊ะบะนะคะ แต่ว่าในสิ่งที่เฟซเห็นในความฝันครั้งนั้นก็คือทำให้เฟซเชื่อในเรื่องพวกนี้จน
อืม อืม
จนถึงทุกวันนี้ที่ฟังพี่แจ๊คอะค่ะ
คือเรื่องพวกนี้อย่างที่เราฟังไว้แหละครับว่าโอเคมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำของคุณไสยมนต์ดำบางคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงก็แล้วแต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันสอดแทรกอยู่ในเรื่องนี้เรื่องของกฎแห่งกรรม
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องที่คุณเฟียสเล่าเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ถึงบทสรุปของกฎแห่งกรรมแต่เชื่อเถอะครับกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ อืม
หวังไว้อย่างนั้นอย่างยิ่งค่ะพี่แจ๊ค
นะครับเฮ้ยแต่ขอบคุณมากๆคุณเฟียสครับที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน แล้วก็ทุกวันเนี้ย
เฟียสอยากขอบคุณ
เชิญฮะ
ค่ะเฟียสอยากขอบคุณความรักของคุณยายได้ระลึกถึงท่านแล้วก็ความรักที่คุณยายมีต่อคุณป้าอยากแบ่งปันแบบนั้นมากกว่าค่ะพี่แจ๊คแต่มันก็เป็นในรูปแบบของการบ้านแตกจริงๆค่ะ
อืม ครับ นะฮะ
คนละทิศคนละทางกันหมดเลย
ถูกต้องนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างเอาไว้คือทุกอย่างมันคือการแข่งขันน่ะและยิ่งเป็นการแข่งขันในลักษณะอย่างเงี้ย โอ้โหมันเป็นการแข่งขันที่รุนแรงมาก
ค่ะ
นะครับอ้าว
พี่แจ๊คคะอยากขอบคุณพี่แจ๊คค่ะแล้วก็อยากขอบคุณรายการที่ทำให้การนอนหลับของเฟียสมันง่ายขึ้นค่ะ
ครับ <laughs> หมายถึงว่าไงฟังรายการแล้วก็หลับ
ใช่ค่ะเฟียสนอนหลับไปพร้อมกับพี่แจ๊คแล้วก็รายการของพี่แจ๊คผู้เล่าทุกๆคนที่มาเล่าให้เฟียสฟังในทุกๆคืนก่อนนอนค่ะทั้งฟังแห้งและฟังสด
โห ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่ The Ghost Radio มีส่วนนะครับในการช่วยในการนอนหลับของใครหลายๆคน <laughs> ฟังเรื่องผีไปแล้วก็กล่อมหลับไป
หลายๆคนอาจจะฟังว่ามันดูแปลกนะคะแต่เฟียสต้องกินยาด้วยค่ะพี่แจ๊คกินยา
อืม อืม
ที่ทำให้เฟียสหลับแล้วก็การที่ได้ฟังพี่แจ๊คไปมันทำให้เรามีสมาธิไปจดจ่อการฟัง
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เราจินตนาการตามพอจินตนาการตามเราไม่ได้คิดมากจากตรงนั้นก็ทำให้เรานอนหลับไปได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม โอ้ขอบคุณมากๆฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจมีพลังในการทำงานเยอะมากคุณเฟียสนี่คุณเฟียสก่อนไปนะขอสักนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชาวโกสเตอร์เป็นกำเมืองหน่อย
<laughs>
<laughs> เอ้ยน่ารักดีคงภาษาบ้านเราเอาไว้
ขอบคุณค่ะ
นะครับเชิญ
ถ้าจะอั้นก็จะลาทุกคนนะคะกับพี่แจ๊คแล้วก็ทีมงานแฟน The Ghost Radio ไปก่อนจะลาขอแถมสักหน่อยตัวเจ้าฝากแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของเฟียสหน่อยได้ก็เจ้า
ได้สิ
เฟียสทำ YouTube ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ค่ะสามีเฟียสเป็นสัตวแพทย์ <laughs> ก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนที่รักสัตว์ได้มีความรู้แบ่งปันความรู้ทริคต่างๆค่ะยังไงก็ฝากไปกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่องตีหลังไบโพล่าค่ะ
อีกทีสิฮะ
<laughs> ตีหลังไบโพล่าค่ะ
ตีหลังไบโพล่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเพอเฟียสมีอารมณ์แบบไบโพล่าขึ้นลงตลอดเวลาแบบนี้แหละค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าในรายการก็จะมีรายการลูกเราเป็นหมาหรือหมีค่ะ
อ๋อ โอเค search ชื่อใน
ค่ะ
YouTube เป็นภาษาไทยได้เลยนะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ตีหรั่งไบโพล่าเอาคุณผู้ชมผู้ฟังชาว The Ghoster เชิญไปถล่มกัน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่แจ๊คแล้วหวังว่าจะได้มาจอยกับพี่แจ๊คแล้วก็ทีมงานอีกครั้งค่ะ
ยินดีครับถ้าสมมุติว่าครั้งหน้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่แจ๊คนะคะ
ขอบพระคุณครับคุณเฟียสครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android